สวัสดีสวัสดีครับเฮ้ยติดเล่นอีกแล้วเราสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับรวมถึงอาจารย์ที่สุดหล่อนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาเที่ยวที่งานเบญจมาศบานในหมอกม่านเฮ้ยในม่านหมอกวังน้ำเขียวนั่นเองครับ ไม่ได้เราลง YouTube อ่ะมา ขอยอดไลค์ยอดแชร์ด้วยนะครับช่วงนี้ ครับซึ่งงานเบญจมาศบานในม่านหมอกของเรานะครับจะจัดขึ้นในวันที่หก ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับซึ่งก็จะจัดที่ ข้างนะครับตำบลไทยสามัคคีนะครับอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาประเทศโคราชนะครับ ซึ่งอยู่ในไทยแลนด์นี่เองนะครับก็ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพศรีธานีไม่ใช่อันนั้นสุโขทัยเฮ้ยไปเรื่อยแล้วอ่ะ สำหรับดอกไม้ของเรานะครับก็มีหลากหลายชนิดนะครับเช่นมีห้วยลึกสองนะครับ จำได้แค่นี้ไงอ่ะดูกันไปนะครับอันนี้คือเป็นช่วงบริการช่วงหัวค่ำนะครับช่วงห้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับอันนี้ก็เป็นดอกไม้ที่สดสวยสดใสมากมากเลยนะครับ อ่ะวันนี้ สวยแล้วนานด้วยไม่รู้จะพากอะไรเลย <coughs> เรามาฟังเพลงกันดีกว่ามา วังน้ำเขียวหนึ่งเดียวในราชสีมา ผู้คนกล่าวขานกันว่าธรรมชาติเขาแพงมา น้ำไหล อันนี้คือร้องผิดทุกคนอย่าอันนี้นะ อ่ะเสร็จแล้ว และเรามาดูภาพบรรยากาศกันเลยครับไปนะครับบ๊ายบาย
Wow.
ครับและสำหรับใครนะครับที่อยากผ่อนคลายนะครับหรือว่ามีความเครียดนะครับก็สามารถมาฮีลใจได้ที่วังน้ำเขียวของเรานะครับวังน้ำเขียวของเราโอบกอดพวกคุณเสมอนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจดอกไม้นะครับหรือว่าเลือกซื้อเลือกหาสินค้าโอท็อปของอำเภอวังน้ำเขียวนะครับก็สามารถมาเลือกซื้อเลือกหากันได้ครับหรือว่าจะถ่ายดอกไม้สวยๆกลับไปฝากคนทางบ้านนะครับหรือว่ากลับไปฮีลใจก็สามารถมาถ่ายได้เลยครับขอบคุณครับ